สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Schneider Electric Innovation Hub ที่นี่เราจัดแสดงเทคโนโลยีการจัดการพลังงานและระบบ automation สำหรับอาคารอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยและ Data Center เพื่อให้ทุกๆคนที่แวะมาเยี่ยมชม สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายๆ ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้เราได้ใช้พลังงานที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ ประหยัดและปลอดภัยได้อย่างไร ในวันนี้เรามีหลากหลายเทคโนโลยีมานำเสนอ และมีเซอร์ไพรส์ที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่ปลายปีนี้ด้วยครับ พบกับเทคโนโลยี APC UPS ชื่อที่ทุกคนรู้จักเราเป็นอย่างดีได้เลยครับ
กว่า 30 ล้านคนเชื่อมั่น และให้ความไว้วางใจในเครื่องสำรองไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์ APC ทำหน้าที่ดูแลระบบไฟที่ไม่เสถียรให้กับอุปกรณ์มานานกว่า 40 ปี และหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานระดับองค์กร นั่นคือผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Smart UPS ค่ะ และข้างๆ เอนี่นะคะ คือ Smart UPS แบบออนไลน์ รุ่น SRT ขนาด 3,000 VA หน้ากว้าง 2U ซึ่งมีผู้ใช้หลากหลาย และมีการติดตั้งมากที่สุดในเมืองไทย ส่วนด้านนี้นะคะ คือ Smart UPS แบบออนไลน์รุ่น SRV ขนาด 1,000 VA ที่มีขนาดเล็กลงแต่ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพไฟในราคาย่อมเยาค่ะ แล้ววันนี้เอมีสินค้าน้องใหม่เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกกับ Smart UPS แบบออนไลน์ รุ่น SRT ขนาด 1,500 VA ซึ่งมาพร้อมกับวัตต์ที่เท่ากันคือ 1,500 วัตต์ หรือ Power Factor เท่ากับ 1 นั่นแปลว่าเป็นเครื่องสำรองไฟฟ้าที่สามารถรองรับอุปกรณ์ได้มากกว่า และยังมีขนาดเล็ก หน้ากว้างเพียง 2U เหมาะสำหรับใช้งานร่วมกันกับอุปกรณ์ Network Server หรือ Storage ขององค์กรขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ขณะเดียวกัน เรื่องน้ำหนักของตู้แบตเตอรี่ก็ยังเป็นที่กังวลของลูกค้าหลายราย เพราะหากลูกค้าต้องการสำรองไฟนานๆ จะต้องใช้ตู้แบตเตอรี่จำนวนมาก นอกจากน้ำหนักที่มากแล้ว ยังใช้พื้นที่ในตู้ rack หรือห้อง Data Center มากทีเดียว เคยมีลูกค้ามาปรึกษาเราว่าอยากได้เครื่องสำรองไฟฟ้าขนาด 2,200 VA สำรองไฟได้ 2 ชั่วโมง แต่ต้องพบกับการเพิ่มตู้แบตเตอรี่ถึง 8 ตู้ น้ำหนักเกือบ 300 กิโลกรัม และยังใช้พื้นที่ในตู้ rack เกือบครึ่งตู้ กรณีนี้เอมีอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งใช้พื้นที่เพียง1ใน 4 ของตู้ rack น้ำหนักแค่ 130 กิโลกรัม แต่ยังสำรองไฟได้ 2 ชั่วโมง ฟังดูน่าสนใจไหมคะ นี่คือ Smart UPS Lithium Ion รุ่น SRTL ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งมีคุณสมบัติเด่น คือขนาดเล็ก น้ำหนักเบา และสำรองไฟได้นานกว่า ตัวนี้ขนาด 2,200 VA เมื่อใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชุดนี้ที่โหลดเต็ม จะสามารถสำรองไฟได้นานถึง 14 นาที ซึ่งมากกว่ารุ่นปัจจุบันถึง 3 เท่า จะเห็นได้ว่าทั้งเล็ก ทั้งเบา และมีอายุการใช้งานที่นานกว่า มาพร้อมการรับประกันแบบ 5 ปีเต็ม ออกแบบให้ใช้งานได้นานถึง 10 ปี โดยไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ช่วยให้ประหยัดมากกว่าเดิมถึง 30% คุ้มค่าสำหรับการลงทุนในระยะยาว หรือถ้าใครมองหาขนาดที่ใหญ่ขึ้น เอมีรุ่น 3,000 VA เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนยังให้ประสิทธิภาพการทำงานที่ดี แม้ที่อุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียส โดยไม่เสื่อมสภาพ มีน้ำหนักเบากว่า ทำให้สามารถติดตั้งได้ง่าย แบตเตอรี่เป็นแบบ Hot Swap และมีการรับประกัน 5 ปี ทั้งตัว UPS และแบตเตอรี่ สำหรับแฟนๆ Smart UPS รุ่น SMT ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมที่ใช้สำหรับเซิร์ฟเวอร์ขนาดเล็กในหลายองค์กร หรือธุรกิจขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง ประหยัดพื้นที่ด้วยความลึกที่สั้นกว่า สามารถใส่ในตู้แร็กแบบ Wall Mount ได้ และยังมี Remote Management Port สำหรับบริหารจัดการเครื่องสำรองไฟฟ้า เรากำลังจะเปิดตัว Smart UPS Lithium Ion รุ่น SMTL โดยจะเปิดตัว 4 ขนาดด้วยกัน คือ 500 VA 750 VA 1000 VA และ 1500 VA อย่าลืมรอติดตามกันนะคะ
อ้าว กำลังมันอยู่เลยค่ะ ในปีที่ผ่านมาทางเราได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นสปอนเซอร์ให้กับงาน eSport PUBG ระดับ Southeast Asia ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทย partner ของเราเลือกใช้ APC Back UPS Pro สำหรับผู้เข้าแข่งขันทำให้ผู้เข้าแข่งขันมั่นใจแข่งเกมออนไลน์ไม่สะดุดเลยค่ะ นอกเหนือจากสามารถสำรองไฟให้กับเครื่องเกมแบบนี้แล้ว ยังสามารถสำรองไฟให้กับคอมพิวเตอร์ใช้ตามบ้าน หรือสำนักงานได้อีกด้วย บางองค์กรใช้คู่กับ Storage ขนาดเล็ก และเหตุผลที่หลาย ๆ องค์กรเลือกใช้ก็เพราะว่าสำรองไฟได้นานกว่า แบตเตอรี่ใหญ่กว่า ใช้งานง่าย มีจอแสดงสถานะแบบ LCD มีระบบปิดเสียงแจ้งเตือน สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลายชนิด รวมถึงป้องกันไฟกระชากให้กับปรินเตอร์และสแกนเนอร์ มีโหมดประหยัดพลังงาน และสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เองง่าย ๆ สำหรับวันนี้วีขอนำเสนอ APC Back UPS Pro MI Series รุ่นใหม่ล่าสุด คุณสมบัติเด่นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยวัตต์ที่มากกว่า เปิดตัวด้วยขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 390 วัตต์ จนถึง 960 วัตต์ สำหรับตัวนี้ขนาดเริ่มต้นที่ 650 VA 390 วัตต์ มาพร้อมช่องเสียบ 6 ช่อง ทั้งสำรองไฟและป้องกันไฟกระชากให้อุปกรณ์อย่างเช่น iMac NAS Wi-Fi Router สำรองไฟได้ถึง 20 นาที วันนี้เรามี APC Back UPS Pro ตัวนี้รุ่น SI Series ใหม่ล่าสุดเอาใจคอเกม ด้วย output แบบ Sine Wave ให้วัตต์ที่มากกว่าแถมสำรองไฟนานกว่า หน้าตาดีวางไว้บนโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้เล่นเกมออนไลน์ไม่สะดุด ไม่ต้องกลัวไฟตกไฟดับ ไม่หัวร้อนอีกต่อไปค่ะ ด้วยสเปคระดับเทพ มีมา 2 รุ่นได้แก่ 1,200 VA และ 1,600 VA สำหรับตัวนี้ 1,600 VA ให้วัตต์ถึง 960 วัตต์ เกมสเปคเทพเอาอยู่แน่นอน ให้ช่องเสียบเยอะถึง 8 ช่อง จอแสดงสถานะ LCD สามารถดูสถานะไม่ว่าจะเป็นไฟเข้า ไฟออก ระยะเวลาสำรองไฟที่เหลืออยู่ และยังสามารถแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนแบตอีกด้วย ใช้งานง่าย สามารถถอดแบตเตอรี่เปลี่ยนเองได้เหมือนเดิม มีปุ่มปิดเสียง กันเสียงรบกวนขณะเล่นเกม รับประกัน 3 ปีเต็ม เปลี่ยนฟรีถึงบ้าน แถมยังสามารถชาร์จ iPad หรือมือถือได้อีกด้วยนะคะ ขอตัวไปเล่นเกมต่อก่อนนะคะกำลังสนุกอยู่เลย
Full game.
Yeah, we got this, man.
Power's out. You guys still there?
How are you still up?
The backups. I stay connected to my network and my games during a power outage, just like this. Game on!
ใครที่กำลังมองหาเครื่องสำรองไฟสักเครื่องที่ได้มาตรฐาน ไว้ใช้ในบ้าน ไว้ใช้สำนักงานขนาดเล็ก หรือกลุ่ม SME เพื่อป้องกันไฟดับ ไฟตก ไฟกระชาก จูดี้เชื่อว่าหลายท่านต้องนึกถึง APC เป็นอันดับแรกค่ะ วันนี้จูดี้มี Back UPS มาให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมการใช้งานกันค่ะ เริ่มจากตัวแรกรุ่นนี้เลยชื่อ BV 500 ลักษณะเด่นของเขาก็คือขนาดจะเล็กกระทัดรัด เหมาะกับจะวางตั้งวางนอนก็ได้ หรือถ้าคุณไม่มีพื้นที่จริงๆ ก็สามารถแขวนผนังได้นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Line Interactive มีแบตเตอรี่ในตัว รองรับไฟขาออกได้สูงสุด 500 VA หรือ 300 วัตต์ สำรองไฟได้นานสูงสุด 40 นาที แต่ก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์การใช้งานนะคะ รุ่นนี้มีช่องให้เสียบปลั๊ก 4 ช่อง มีเทคโนโลยี AVR ตัวนี้จะช่วยปรับแรงดัน เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ กรณีไฟดับและไฟกลับมาใช้งานได้ปกติ UPS รุ่นนี้จะทำงาน auto โดยไม่ต้องเสียเวลามาเปิดสวิตช์ไฟใหม่นะคะ รุ่นนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย เช่น จะใช้คู่กับกล้อง CCTV Smart TV และต่อพ่วงกับ Wi-Fi Router และยังเหมาะสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลาสวยงาม ที่ต้องเปิดออกซิเจนให้ปลาตลอดเวลา หรือเครื่องฟอกอากาศ จูดี้เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่อง ถ้าไม่อยากให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นเสียก่อนเวลาอันควร จูดี้แนะนำว่าซื้อ Back UPS สักเครื่องติดบ้านไว้อุ่นใจดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรุ่น BX 1400 เป็นรุ่นยอดนิยมในท้องตลาดของทาง APC เลยนะคะ เหมาะกับบริษัทที่มีขนาดเล็กหรือ SME รุ่นนี้เป็น Line Interactive รองรับไฟขาออกได้สูงสุด 1,400 VA หรือ 800 วัตต์ มีช่องเสียบปลั๊ก 2 แบบ แบ่งเป็น IEC 2 ช่อง และ Universal 4 ช่อง และมีฟรีดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า PowerChute Personal Edition ซอฟต์แวร์ตัวนี้อำนวยความสะดวกให้เราหลายอย่าง เช่น ตรวจสอบสถานะว่าตอนนี้มีไฟเข้าหรือไฟออกเท่าไหร่ เวลาไฟดับสามารถกำหนดให้เครื่องสำรองไฟได้ เช่น ถ้าไฟดับ 5 นาที ให้แบตเตอรี่สำรองไฟและทำงานได้อีก 15 นาที และยังสามารถบอกให้เราทราบถึงว่าแบตเตอรี่จะหมดอายุการใช้งาน และถึงเวลาการเปลี่ยนแบตวันที่เท่าไหร่ค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้นะคะที่เป็น signature ของทาง APC เรียกว่า External Battery Connector นะคะ มีคุณสมบัติยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ค่ะ เสียบเมื่อเริ่มใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ เพียงแค่ดึงแบบนี้ค่ะ และเสียบแบบนี้ เห็นไหมคะ ใช้งานไม่ยากเลย นอกจาก Back UPS ทั้ง 2 รุ่นนี้แล้ว จูดี้แอบมีความลับของ APC มาบอกค่ะ Back UPS รุ่นใหม่ล่าสุดของ APC ค่ะ ชื่อรุ่น BX 2200 เราจะเปิดตัวกันปลายปีนี้ค่ะ โดยมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมให้ทันสมัยมากขึ้น มีขนาดกระทัดรัด ให้กำลังไฟเพิ่มขึ้น แต่ใช้งานได้เหมือนเดิม ตัวนี้รองรับไฟขาออกได้สูงสุด 2,200 VA หรือ 1,200 วัตต์ และสามารถใช้งานได้ทุกอุปกรณ์เลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มคนทำงานกราฟิกที่ต้องการความต่อเนื่องในการทำงาน วันนี้จูดี้มีวิดีโอมาให้ชมกันก่อน ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ อยากจะหาซื้อใช้กันแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ต้องอดใจรอกันอีกนิดนะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจูดี้จะมาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งค่ะ Back UPS ทั้ง 3 รุ่นนี้ รับประกัน 2 ปีนะคะ ที่สำคัญถ้าเครื่องเสียหรือมีปัญหาทาง APC เปลี่ยนฟรีถึงบ้านค่ะ สงสัยมีคนมาหาที่บ้าน งั้นจูดี้ขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ